สวัสดีครับ ผมนายธนวุฒิ อินทแสนนะครับ ตัวแทนจากบริษัท ISAC Engineering นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ การเลือกใช้เลนส์นะครับ ว่าควรจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับสำหรับกล้องวงจรปิดนะครับ ที่จะใช้ติดตั้ง ในการดูแลกิจการของท่านนะครับ หรือว่าบ้านพักอาศัยของท่านก็ตามนะครับ ครับผมเรามาดูที่ โบรชัวร์ของกล้องวงจรปิดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทั่วๆไปนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ analog แล้วก็แบบ IP นะครับ ครับผมจะยกตัวอย่างขึ้นมาสักตัวนะครับ เป็นตัวที่เราจัดแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นกล้อง IP นะครับ รุ่น คิวนะครับ DS2CD2410F-IW นะครับ ครับผมตัวนี้จะมีขนาดของเลนส์อยู่ที่ 2.8 มิลลิเมตรนะครับ เรามาดูภาพกันนะครับว่า ขนาดจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเลนส์ 2.8 มิลครับผม ครับ ในภาพจะเป็นกล้องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายขึ้นมานะครับ ครับผม อันนี้คือขนาดของเลนส์ 2.8 มิลลิเมตรนะครับ ระยะโฟกัสของภาพนะครับ อยู่ที่ห่างจากตัวกล้องนะครับ 2 เมตร แล้วก็ความกว้างของภาพได้ 12 เมตรนะครับ อันนี้เหมาะกับติดบ้านพักอาศัยทั่วไปนะครับ ที่ไม่ต้องการ เห็นพื้นที่ระยะไกลมากนะครับ ต้องการเก็บภาพใกล้ๆนะครับ หรือว่า ติดตั้งในลิฟต์หรือในห้องที่มีพื้นที่ไม่กว้างมากนะครับ ก็คือจะใช้เลนส์ประมาณ 2.8 มิลนะครับ ครับผมสำหรับ ขนาดของเลนส์อื่นๆนะครับ ดูตาม ไดอะแกรมที่เราจัดทำขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นขนาดของเลนส์ที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 4 มิลนะครับ ถึง 12 มิลนะครับ ผมจะแนะนำตัว 4 มิล กับ 6 มิลนี่ก่อนนะครับ คือตัวนี้ ก็จะเป็นขนาดของเลนส์ 3 ขนาดนะครับ 2.8 3.6 4 มิล แล้วก็ 6 มิลนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกใช้ในบ้านพักอาศัยของท่านได้ เลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราต้องการ จะจับภาพจุดไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ก็ดูที่ ระยะโฟกัสของเลนส์นั้นๆนะครับ ครับผมเรามาดูกันเริ่มมาดูที่ไดอะแกรมนะครับ ตัวแรกจะเป็นเลนส์4มิลนะครับ ระยะโฟกัสนะครับอยู่ที่4เมตรนะครับความกว้างของภาพ8เมตรนะครับ ครับเลนส์ ตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัว6มิลนะครับระยะโฟกัสอยู่ที่6เมตรนะครับความกว้างของภาพก็อยู่ที่6เมตรเช่นเดียวกันนะครับ ครับมาตัวที่3นะครับเป็นเลนส์8มิลนะครับ ระยะโฟกัสอยู่ที่10เมตรครับความกว้างของภาพอยู่ที่4เมตรนะครับตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเลนส์12มิลนะครับ ระยะโฟกัสของภาพอยู่ที่15เมตรนะครับความกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับ ครับเราสังเกตดูได้นะครับถ้ายิ่งเลนส์มีขนาดมิลเยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับก็จะได้ระยะโฟกัสไกลขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ความกว้างของภาพก็จะ แคบลงเช่นเดียวกันครับ ครับต่อไปเราก็จะมาดูกันที่ตารางนะครับว่าเลนส์ขนาดไหนนะครับเหมาะกับ ติดตั้งตรงจุดไหนบ้างนะครับสภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะครับ ในตารางนี้ก็จะมีบอกทั้งหมดนะครับ ครับก็จะมีตั้งแต่ขนาดเลนส์ 2.8 มิลนะครับถึง 12 มิลนะครับ ตัวนี้ผมจะแนะนำคร่าวๆนะครับก็คือถ้าใช้ติดบ้านพักอาศัยนะครับ ก็คือจะมีตัว 2.8 นะครับตัว 3.6 มิลนะครับตัว 4 มิล นะครับแล้วก็ตัว 6 มิลนะครับ ครับแค่ก็ประมาณ4ตัวนี้ครับที่ใช้ติดสำหรับบ้านพักอาศัยนะครับ สำหรับรายละเอียดท่านก็ลองอ่านดูในตารางนะครับก็คือตารางจะมีรายละเอียดบอกว่า เลนส์ตัวไหนเหมาะกับสถานที่ไหนบ้างนะครับ ครับผม สุดท้ายนะครับก็จะเป็นรูปภาพนะครับ ที่ ถ่ายจาก เลนส์ต่างกัน4ขนาดด้วยกันนะครับก็จะมีขนาด4มิลนะครับเลนส์ขนาด6มิลนะครับขนาด8มิลนะครับแล้วก็ขนาด12มิลนะครับสังเกตความแตกต่างนะครับก็จะ เห็นได้ชัดนะครับระหว่าง4มิลกับ12มิลนะครับ12มิลนี่จะได้ ใกล้กว่าแต่ความกว้างของภาพก็ได้ไกลกว่านะครับแต่ความกว้างของภาพก็จะ ลดลงเช่นเดียวกันนะครับ ครับผมวันนี้ท่านก็คงได้ความรู้เรื่องการเลือก เลนส์สำหรับกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อไปใช้ในกิจการหรือว่าบ้านพักอาศัยของท่านนะครับได้นะครับและหากท่านมีข้อสงสัยประการใดนะครับก็ สามารถเข้ามาทดสอบการใช้งานนะครับเรามี ชุดโชว์ demo นะครับให้ท่านทดสอบใช้งานได้จริงนะครับ ที่ซีคอนบางแคนะครับ ชั้น 3 นะครับโซน IT ห้อง IT 37 นะครับ เบอร์โทร 02 นะครับ 4582499 นะครับแล้วก็เบอร์มือถือนะครับ 0889412499 นะครับยังไงก็รบกวนท่านช่วยกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับและคราวหน้าเราจะมีเรื่องอะไร มา present ต่อไปก็ คอยติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ